เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่าง วันนี้ผมจะมาเล่นกันแบบสดๆ ไลฟ์แบบสดๆกันเลยนะครับ ว่าถ้าลงทุนเพียงแค่ สองร้อย บาทนะครับ จะได้กำไรหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เพชรที่ผมซื้อมา ที่เพชรที่ผมได้มานะครับ ก็ได้มาจาก ผู้เล่นคนนี้นะครับ ได้เข้าไปทำการขอซื้อกับเขานะครับ ก็คือบานาน่านะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับ ทักไปหาบานาน่าแล้วเขาไม่ได้ตอบก็มาทักกับคนนี้ก็ได้นะครับ รวยมากเก้าเก้าอะไรเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เรทเพชรกลางอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เพชรต่อ หนึ่งร้อย บาทนะครับ วันนี้ผมซื้อมา หกร้อย เพชรนะครับ ก็สาม สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผม วันนี้ผมเลือกมาแล้วล่ะครับ ว่าจะเล่นเกมเปาวุ้นจิ้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำเงินให้ผมดีมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเบ็ดครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย ชิป หรือประมาณ สี่ บาทนะครับ ครั้งละ สี่ บาท แต่ผมจะเอากำไรเท่าตัว จาก สองร้อย บาทให้กลายเป็น สี่ร้อย บาทนะครับ จะทำได้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เปิดมาแรกนะครับ ได้มา เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เจ็ดพันสองร้อย ชิปนะครับ เป็นเกมที่ได้ง่ายนะครับ เกมนี้ โบนัสมาด้วยนะครับ โอ้โห โบนัสอันนี้นะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเปิดอันไหนนะครับ อยู่ที่ความสามารถเราล้วนๆเลยนะครับ ขึ้นไปที่ หมื่นสี่พัน แล้วนะครับ โอ้ ได้ยาพิษมาแล้วนะครับ จบเกมนะครับ จบไปที่ หมื่นสี่พัน นะครับ ยังมีคูณสองอีกนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ จบไปที่ สองหมื่นแปดพัน ชิปนะครับ ตอนนี้เรากำไรมาแล้วนะครับ สามหมื่น ชิปนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ อ่า เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ว่า เราจะได้ถึงเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไม่มีนะครับ ยังไม่คืบหน้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรายังบวกอยู่นะครับ เรายังกำไรอยู่นะครับ อ่า ส่วนใหญ่ผู้เล่นที่เล่นเกม อ่า เปาวุ้นจิ้นนะครับ เขาก็จะรอแต่โบนัสกับฟรีเกมนะครับ โอ้ ไม่มานะครับ โบนัส โบนัสกับฟรีเกมนะครับ ที่จะทำเงินทำกำไรทำ อ่า รายได้ให้ผู้เล่นมากที่สุดนะครับ จะมาไหมครับ โห ยังเงียบอยู่เลยนะครับ จะได้ไหมนะวันนี้ โอ้ กำไรลดลงมาเหลืออยู่หมื่นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่ากำไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าเนื้อ โอ้โห มาแล้วนะครับ ชุดใหญ่ เท่าไหร่ครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด แล้วนะครับ สองหมื่น สามหมื่น เท่าไหร่ครับ สี่ สี่หมื่นแปดพันชิปนะครับ เกือบถึงเป้าหมายของเราเลยนะครับ เป้าหมายของเราคือ หนึ่งแสนสองหมื่น ชิปนะครับ คือกำไรเท่าตัวเลยนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ สำหรับเกมนี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่มาเห็นตอนช่วงแจ็คพอตแตก ตอนนี้นะครับ เราเกือบกำไรเท่าตัวแล้วนะครับ อีกเพียงแค่ สองพัน ชิปเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ ไป สองร้อย บาทนะครับ กำไร กำไรล้วนๆนะครับ สองร้อย บาทนะครับ อ่ะ แต่ผมไม่หยุดเท่านี้นะครับ ไปต่อ ไม่มานะครับ ฟรีเกมนะครับ โอ้ โบนัสก็ไม่ออกนะครับ มาไหมครับ ไม่มานะครับ แต่ลองนึกสภาพนะครับ ถ้าเรา เบ็ดสูงๆนะครับ อ่ะ มานะครับ เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ โอ้โห ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเราทำการเพิ่มการเดิมพันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้กำไรมากกว่านี้หลายเท่าเลยนะครับ แต่อันนี้เรามาลองเพียงแค่ สี่ บาทต่อรอบนะครับ ลองดูนะครับ ใช้เงินบริหารทีละ สี่ บาทนะครับ ได้มาอีก สามพัน นะครับ บริหารทีละ สี่ บาทนะครับ เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ จะเท่าตัวไหม โอ้ ขาดไปแถวเดียวนะครับ ได้ไหมครับ อ่า ยังไม่มานะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ยังเงียบอยู่นะครับ เกมนี้ต้องรอโบนัสกับ ฟรีเกมนะครับ ถ้าอยากได้กำไรแบบไวๆเลยนะครับ ต้องไปลุ้นโบนัสกับฟรีเกม มาไหมครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรายังกำไรอยู่นะครับ เราเริ่มต้นที่ หกหมื่น นะครับ ตอนนี้กำไร สามหมื่น หรือว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถือว่าได้กำไรไวมากนะครับ เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ สามารถหาเงินได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับ ได้มาอีกเท่าไหร่ครับ อ๋อ อีก หกพัน นะครับ ยังคงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ฟรีเกมไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้านะครับ โบนัสก็มานะครับ แต่ยังไม่เข้านะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ เข้ามาเล่นเกมนี้แล้วนะครับ ถ้าชิปยังเหลืออยู่นะครับ แล้วคิดว่าเกมน่าจะยังไม่ออกนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจง่ายๆนะครับ เกมนี้มีหักมุมนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ โอ้ โบนัสไม่มานะครับ มา ห้าพัน นะครับ ตอนนี้กำไรลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ฟรีเกมเข้าแล้วนะครับ เอาละครับ อันนี้ สิ่งที่ผมรอคอยมาทั้งเกมนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ ขอตัวคูณเยอะๆเลยนะครับ ไปครับ เริ่มต้นมาได้ดีครับ ห้าร้อย นะครับ เจ็ดร้อย แล้วนะครับ อ่ากระบี่อาญาสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นตัวคูณนะครับ ตัวนี้ก็รอคอยเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ สองพัน แล้วนะครับ โอ้ แต่ตัวคูณยังไม่มาเลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เหลืออีกสองรอบนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ สองดาบนะครับ คูณสาม โอ้ ได้เยอะด้วยนะครับ อันนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ มาดูรอบสุดท้ายกัน ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ไม่มานะครับ แต่ มาดูกันนะครับ สรุปยอดได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ กำไรแล้วนะครับ ได้กำไรแถมมาอีกหน่อยนะครับ เราตั้งเป้าไว้ที่แสนสองนะครับ เป็นไงครับ ยังมีกำไรมาอีก สามหมื่น นะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเรากำไรมา อ่า เก้าหมื่น นะครับ กำไรมา เก้าหมื่น เท่ากับว่า อ่า สามหมื่น ชิปได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เก้าหมื่น เราก็ได้มา สามร้อย บาทนะครับ เป็นไงครับ ลงทุนไปวันนี้เพียงแค่ สองร้อย บาท แต่ได้กำไรมาทั้งหมด สามร้อย บาทนะครับ กำไรนะครับ น่าสนใจไหมครับ สำหรับเกมนี้ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากเลย แล้วก็ ใครนะครับที่ได้ลองเล่นเกมนี้แล้วนะครับ ได้กำไรหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับเกมนี้สามารถมาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เอ่อ เพิ่งเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็กดถูกใจให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ